ปาฏิหาริย์การขอบคุณ การรู้จักสำนึกรู้คุณทุกสรรพสิ่ง จะทำให้ชีวิตของคุณเจอแต่ความโชคดี ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณ สิ่งดีๆ โชคดีก็จะเข้ามาหาคุณค่ะ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่สดใสและเบิกบานของฉัน ฉันขอขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจอันมีค่า ฉันขอขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ฉันขอขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอ ฉันขอขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยมทุกส่วนในร่างกายของฉัน ฉันขอขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้เป็นอย่างดีในวันนี้ ฉันขอขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉันที่มองเห็นแต่โอกาสดีๆ ฉันขอขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ได้รับฟังทั้งเสียงจากภายนอกและภายในตัวฉันอย่างชัดเจน ฉันขอขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข ฉันขอขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สัจจวาจานำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ฉันขอขอบคุณแขนและมือทั้งสองข้างของฉันที่ทำให้ฉันหยิบจับทำงานทุกอย่างได้อย่างราบรื่น ฉันขอขอบคุณขาทั้งสองข้างของฉันที่แข็งแรงมั่นคงนำพาฉันไปยังทุกที่ที่ฉันอยากไป ฉันขอขอบคุณระบบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันที่ทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันขอขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ของฉันที่ทรงภูมิปัญญาซ่อมแซมและเจริญเติบโตได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ฉันขอขอบคุณห้องนอนอันแสนอบอุ่นปลอดภัยของฉันทำให้ฉันได้เติมพลังอย่างเต็มเปี่ยม ฉันขอขอบคุณ ชีวิตของฉันที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ฉันขอขอบคุณ ห้องน้ำ ห้องครัว อันสะดวกสบายและสะอาด ที่ฉันได้ใช้อย่างสบายใจ ฉันขอขอบคุณ ไฟฟ้า น้ำประปา ที่ฉันเปิดใช้ได้อย่างเนรมิต ฉันขอขอบคุณของใช้ในบ้านทุกชิ้นที่ทำให้ฉันได้ใช้งานอย่างเพลิดเพลิน ฉันขอขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทำให้ฉันได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครันและดีเยี่ยมตลอดชีวิต ฉันขอขอบคุณวันอันแสนวิเศษวันนี้ของฉันที่สุด ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้พบเจอแต่ผู้คนดีๆที่เป็นกัลยาณมิตร ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหนก็สะดวกสบายอย่างยิ่ง ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทั้งจากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น ฉันขอขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทางอย่างไม่คาดคิด ฉันขอขอบคุณที่วันนี้ธุรกิจการงานที่ฉันได้ทำอาชีพของฉันสร้างรายได้ให้กับฉันและการงานของฉันก็ราบรื่นเป็นอย่างมาก ฉันขอขอบคุณที่ฉันเป็นคนเห็นในทุกโอกาสประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้ง่ายดาย ฉันขอขอบคุณที่ฉันเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ดูแลตอบแทนผู้มีพระคุณ ทำให้ฉันยิ่งชีวิตเจริญรุ่งเรือง ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่มองเห็นศักยภาพในตัวเองและนำมาใช้สร้างคุณค่าและประโยชน์ให้กับผู้คน ฉันขอขอบคุณตัวฉันเองที่ตัดสินใจเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นคนที่ทำให้ผู้อื่นได้รับแรงบันดาลใจที่ดี และพัฒนาตัวเองขึ้นในทางที่ดีเสมอ ฉันประสบความสำเร็จด้านการงาน ฉันประสบความสำเร็จด้านการเงิน ฉันเป็นคนสุขภาพแข็งแรงและมีความสุข ฉันมั่งคั่งในทุกด้าน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน เวลาและชีวิต ขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ